เดี๋ยวพี่รถเอง
ในวันแรกครับหนึ่งกรกฎาคมวันลอตเตอรี่ออกวันนี้
มันลอยด้วย ตายพวกว่า
หกสาม
ตื่นแต่เช้ามาก สี่ห้าปลุกแล้วเหรอ
โหนี่หัวเข็มขัดใส่เป็นยังเนี่ย ฮะเป็นยัง ใส่เองด้วยเออสุดยอด ไหนแมสไหนแมสลองซ้อมปิดจะใส่ไงแมส
แม่ไปหานะครู
ใส่ไง นักเรียนช่วงโควิดก็จะเป็นอย่างนี้มันจะต้องเรื่องแมสครับ อ๋อเอาหัวทิ่มมาตาตาโรงเรียนหัวทิ่มต้องใส่อีกข้าง เออเออต้องใส่ ขี้มูกจะไหลหน่อยๆได้วันเปิดเรียนวันแรกหนึ่งกรกฎาคมหกสาม เวลา เกือบเจ็ดโมง ไอ้เจ็ดโมง หกโมงสี่สิบ แล้วตกลงรองเท้าใส่เป็นยังรองเท้าถอดถอดให้ดูอีกครั้งดิ ถอดให้ดูอีกครั้ง ซ้อมหน่อย เอายุงกัดซะแล้ว เอาถอดสองข้างเลย
เออทากันยุงมันยัง
สมสมมติว่าเอาทำเข้าห้องเรียนอ่ารองเท้าวางให้เป็นระเบียบ ก็หยิบรองเท้าวางให้เป็นระเบียบเอาสมมติเอาไปทำกิจกรรมข้างนอก ไปห้องเราปหนึ่งทับอะไรนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งทับสองหรือทับสาม
สอง
อ่าหนึ่งทับสองไปทำกิจกรรมด้านล่างเอาใส่รองเท้าทำไง เอาสิใส่รองเท้า
ให้เรา หนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสอง
อืม เอาใส่เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนช่วยแล้วนะครับ เอาวางกับพื้นนี่รองเท้าลูก รองเท้าต้องวางกับพื้นมั่ง อ๋อใส่ได้เว้ย
เรียนมายะ
อ้าว เริ่มคล่องละใส่เริ่มคล่องละรองเท้า เออมันช่วงแรกๆมันจะฟิตๆหน่อยลูกเดี๋ยวสักพักก็ใช้ไปก็จะรวมเอ้าใส่หมดยัง มันจะขัดๆหน่อยมันจะไม่เหมือนตอนเรียนอนุบาลแล้วตอนนี้ มันจะนิดนึงอ่ะมันไม่ยากหรอกเราไม่รู้มัน อ้าวนิดนิดนึง สองมือได้ไหมครับ เออได้แล้วเว้ยอ่าโอเคเอายุงกัดซะแล้วไปภูไปทายุงหน่อย เด็กอันนี้ช่วงโควิดใช่ไหมเนี่ย
เอาเนี่ยยืนข้างในไม่เข้ามา เกลียดอันนี้
ช่วงโควิดกันนี้ถ่ายรูป
ไม่เอานี่ไม่ไปไกลๆโอเค ถ่ายไม่ดีพรุ่งนี้ก็ถ่ายใหม่ก็ได้
ไม่ไม่ไปไปเอียงอะไรมันไว้ตั้งๆก็ดีแล้ววะเดี๋ยวล้ม
ไม่เอาไว้นี่ให้เห็นต้นไม้ข้างหลัง
อ่า
อาร์ตหน่อยบ้างเนี่ย
อยากจะไปโรงเรียนแล้วนะนี่
ไปโรงเรียนแล้วแม่ หนูไปโรงเรียนหกโมงเลย
หนึ่งกรกฎาคมหกสามหลังจากหยุดหยุดมาเท่าไหร่สองเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ดี โอเค
ไปแล้วโรงเรียน
ไป สวัสดีครับพ่อกัน
สวัสดีครับเชิญ ใส่ไม่ได้ต้องให้แม่ใส่ทุกวันเลย
เดี๋ยวถ้าเย็นนี้เขาก็จะไปกินไก่ทอด
หนูจะหนูก็แหละโรงเรียนไหน
แล้วแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย เย็นนี้เย็นนี้
หนูพรุ่งนี้ตามหนูไปด้วย
ของไหนตรงไหมนี่ตรงไหมนี่ตรงพุงยังอ่ะ ไหนไม่คล้องรูนี้ก่อนนะ
<laughs> ข้าม ข้ามอัลฮากิ้งไงคุณ
ข้ามอัน ก็ไม่ไม่ได้กินไก่ป๊อกไงเขาก็เลยไป อ่ะยกแขนขึ้น ยาวๆยืดขึ้น ยกแขนขึ้น ยืดขึ้นดีๆสิครู อ่ะยืดขึ้นดีๆเราอะโอ้โหหยุดสี่ หยุดสามวัน อ้วนเลยโอ้อ่ะมาทางนี้ทางหน้า
อ้น
ใส่เสื้อดิ
เอาสมาธินะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมาธินะครับ อังคารที่สี่สิงหาหกสาม เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์
เอาไป นี่เวลาอนุญาตถึงนี้ก็ได้นี่ ถึงใส่เสื้อ
แม่จะหลุดไปมาก
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไปกิน เอาไปใส่ถุงเท้า
เขา
มาความ
ใส่ไม่ได้ตามสูตรอีกแล้วเนี่ย
เราถุงเท้าพ่อไปการถุงนะ อันเรื่องนะห้า คนนี้เป็นหนังต้น
ตัวนี้กี่บาทเราไปโรงเรียนทั้งหมดลองเช็คยัง
ห้าสิบ
ห้าสิบโอ้โห เอาไปเพื่อ
เอาไปสี่หนึ่งก็ได้
สี่สิบ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งคือ ซื้ออะไรมั่งเนี่ยสี่สิบบาท
สองสี่ หก แปด
เราไปดิไป การบ้านให้ครูด้วยนะ
สอง